ข้อที่ผมจะมาอ่านคุตบะห์นั่นก็คือซุนนะห์ ที่เราจะต้องกระทำในยามฝนตก เขาเรียกว่าอะห์กามุลมะตอร อะห์กามุลมะตอรก็คือซุนนะห์ที่เราควรกระทำในยามฝนตก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า มุสลิมเราหลายคน ที่ไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับเรื่องซุนนะห์ต่างๆเขาเรียกว่าซุนนะห์เฉพาะกิจ พี่น้องครับบรรดาอุลามะบรรดานักวิชาการเขาได้แยกแยะได้จำแนกซุนนะห์ต่างๆที่เป็นซุนนะห์เฉพาะกิจหนึ่งจากนั้นก็คือซุนนะห์ในยามฝนตกหรือเราเรียกว่าอะห์กามุลมะตอร นักวิชาการบางท่านถึงได้แต่งตำรับตำราเช่นอะห์กามุลมะตอรอะห์กามุชชิตาและก็ตำรับตำราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับซุนนะห์ต่างๆของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับวันนี้ผมจะนำเสนอแค่สองอย่าง ซุนนะห์เมื่อเกิดฝนตกเราจะทำยังไงอันแรก ในหะดีษบุคอรีนบีบอกให้ส่งเสริมให้เราอ่านดุอาอัลลอฮุมมะศอยยิบันนาฟิอัน แต่ถ้าฝนตกหนักจนกระทั่งมีการมีพายุพัดอย่างกระหน่ำให้เราเปลี่ยนจากดุอานั้นไปเป็นดุอาอัลลอฮุมมะฮาวาไลนาวะลาอะไลนา นะครับและก็ซุนนะห์ที่สองนบีบอกว่าในหะดีษของท่านอานัสบินมาลิก มีซุนนะห์ให้เราเนี่ยนบีเนี่ยอยู่ครั้งหนึ่งนบีอยู่ในมัสยิดเมื่อเกิดฝนตกนบีจะ พับแขนของท่านให้ฝนตกนี่ลงมาโดนร่างกายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจะต้อนรับแขกของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยการที่เสยเสื้อผ้าขึ้นเสยแขนเสื้อของท่านขึ้นเพื่อจะให้น้ำฝนนั้นโดนแขนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือซุนนะห์ที่เรามักจะไม่ค่อยได้กระทำกันเนื่องจากเราไม่ได้ศึกษาและเรียนรู้ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่ไม่ต่ำและไม่ความสำคัญไม่น้อยไปกว่านั้นนั่นก็คือความเชื่อต่างๆที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องเมื่อเกิดฝนตก พี่น้องครับวันนี้ผมจะนำเสนอหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษหนึ่ง รายงานโดยอิหม่ามบุคอรีมุสลิมจากซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อซัยด์บินคอลิดอัลจุฮานี พี่น้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับหะดีษนี้เป็นหะดีษของซัยด์บินคอลิดอัลจุฮานีมีอยู่ครั้งหนึ่งนบีละหมาดซุบฮ์ ที่ที่หนึ่งเราเรียกว่าที่ฮุดัยบียะห์หรือปัจจุบันเขาเรียกชูไมซี ซัยด์บินคอลิดอัลจุฮานีเนี่ย ได้รายงานว่านบีได้ละหมาดกับเราหมายถึงว่าละหมาดซุบฮ์ แล้วนบีพอละหมาดเสร็จนบีก็หันหลังกับซอฮาบะห์นะครับปกติแล้วนบีวีริดเสร็จนบีก็จะหันหลังให้กับซอฮาบะห์นบีก็ถามซอฮาบะห์ว่าอาตัดรีมาซากาลร็อบบุกุม อะตัดรูนะมาซากาลร็อบบุกุม ซอฮาบะห์ก็บอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่รู้นบีก็ตอบบอกว่าตล่าวต่อไปว่านะครับนบีกล่าวต่อไปว่าอัศบะฮะมินอิบาดีมุมินุนบี วะกาฟิรุนบิลเกากับ หนึ่งหนึ่งจากส่วนหนึ่งจากบ่าวของฉันได้อีมานต่อฉันและได้ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดาดวงดาว หมายความว่ายังไงครับคนที่กล่าวว่ามุติรนาบิฟัดลิลลาฮ์วะเราะห์มะติฮ์ เพราะนั่นหนึ่งจากซุนนะห์ของท่านนบีเมื่อเกิดฝนตกเราจะต้องกล่าวว่ามุติรนาบิฟัดลิลลาฮ์วะเราะห์มะติฮ์เราได้ประทานถูกประทานฝนมาเนื่องจากเราะห์มะห์ของอัลลอฮ์และความโปรดปรานของอัลลอฮ์นบีห้ามไม่ให้เราไปพูดว่าฝนตกนี้เพราะดาวดวงนั้นฝนตกนี้เพราะอิทธิพลดาวดวงนั้นดาวนั้นไปโผล่ตรงนั้นจึงทำให้เกิดฝนตกซึ่งอากีดะห์แบบนี้ผิดกับหลักการของอิสลาม บ้านเราสมัยก่อนถ้าเกิดฝนตกถ้าฝนไม่ตกก็จะแห่นางแมวถ้าไม่ใช่มุสลิมจะมีการแห่นางแมวถ้าคนที่เป็นแขกมาลายูสมัยก่อนเขาจะเคาะกะลามะพร้าว นี่เป็นอากีดะห์ที่ผิดๆที่ซึมซับในจารีตและก็ความเป็นอยู่ของบรรดามุสลิมที่เราเรียกว่าแขก แต่มุสลิมนบีห้ามไม่ให้เชื่ออะไรทั้งสิ้นฝนจะตกฟ้าจะร้อง ล้วนแล้วทั้งนั้นมาจากปรากฏการณ์ ความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นพี่น้องครับฉะนั้นอิสลามห้ามเราเชื่อว่าการที่เราแห่นางแมวฝนตกการที่เราเคาะกะลาฝนตกการที่มีดวงดาวนั้นไปบรรจบกับดวงดาวนี้ฝนตกฉะนั้นนบีจึงห้ามนบีจึงให้เราพูดว่ามุติรนาบิฟัดลิลลาฮ์วะเราะห์มะติ แต่ในทางกลับกันนบีห้ามไม่ให้เราพูดว่ามุติรนาบินาอิกะซาวะกะซานั่นนะหะดีษซัยด์บินคอลิดอัลจุฮานีนี่ห้ามไม่ให้เราใช้คำพูดนะครับ เห็นไหมครับถึงแม้ว่าเราไม่เชื่อว่าฝนตกนี่มันเนื่องจากอัลลอฮ์แน่นอนอยู่แล้วแต่เราไม่เชื่อแต่นบีห้ามไม่ให้เราใช้คำพูดที่สุ่มเสี่ยงกับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเราจะเห็นได้ว่ามุสลิมเราสมัยนี้เยอะมากครับการใช้คำพูดที่สุ่มเสี่ยงกับอะกีดะห์ เช่นไปเชื่อในการทำนายทายทัก วันเกิดวันจันทร์จะเป็นคนอย่างนั้นเกิดวันอังคารจะเป็นคนอย่างนี้เชื่อในโซเชียลในมือถือเขาทำนายทายทักในมือถือทำนายทายทักในเรื่องของดวงไอ้นี่เป็นความเชื่อที่ผิดกับหลักการของอิสลาม พี่น้องครับฉะนั้นที่ผมมาอ่านคุตบะห์เรื่องนี้เนี่ยเพราะมันตรงกับปรากฏการณ์ที่มันเกิดฝนตกที่จริงแล้วนี่ที่พยากรณ์อากาศเขาจะบอกว่าวันที่เจ็ดที่แปดจะมีพายุนั้นจะเข้ามาประเทศไทยมรสุมจะเข้ามาประเทศไทยนั่นเราไม่ใช่เชื่ออันนั้นเขาเรียกพยากรณ์อากาศเราไม่ได้เชื่อเพราะการพยากรณ์นั้นมีถูกมีผิดมีผิดพลาดและก็มีตรงเป๊ะ แต่เราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าตกไม่ตกหลังจากที่มันได้ตกแล้วนั่นก็เท่ากับว่ามันตรงกับที่พยากรณ์ไว้ฉะนั้นอิสลามจึงห้ามการเชื่อ โดยที่ไม่มีหลักฐาน แต่การพยากรณ์อากาศนั้นเขาเรียกว่าการใช้วิชาการในการคำนวณว่าเมฆจะเกิดปกคลุมระดับการกดอากาศต่ำอากาศสูงนี่คือการพยากรณ์การใช้วิชาการแต่อีกเสี้ยวหนึ่งของวิชาที่เขาเรียกวิชามารก็คือการใช้วิชาโหราศาสตร์ การเชื่อว่าดวงดาวตรงนั้นมีอิทธิพลกับดวงดาวตรงนี้ดวงดาวนั้นอิทธิพลกับราศีนี้ทำให้เกิดฝนตกความเชื่อนี้เป็นชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นมุสลิมไม่อนุญาตให้เชื่อในสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นในหะดีษนี้นบีจึงบอกว่าคนที่เชื่อแบบนี้เป็นกาเฟรเป็นคนที่ปฏิเสธศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอีกหะดีษหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวไว้ในหะดีษอบีมาลิกอัลอัชอารีรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับหะดีษนี้สำคัญมากนบีบอกว่าอะคาฟุอะลาอุมมะตีอัรบะมินอุมูรินญาฮิลียะห์ อะคาฟุอะลาอุมมะตีอัรบะมินอุมูรินญาฮิลียะห์ฉันนบีบอกว่าฉันกลัวสี่อย่างที่จะเกิดขึ้นกับประชาชาติของฉันเพราะมันเป็นพฤติกรรมของญาฮิลียะห์พฤติกรรมของคนที่กักขละของคนที่ป่าเถื่อนของคนที่ยะเฮคนที่โง่เขลานบีบอกว่ามีสี่ข้อที่เป็นพฤติกรรมของคนญาฮิลียะห์นบีกลัวมากที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับประชาชาติของนบีข้อแรกอะไรครับพี่น้องนบีบอกว่าข้อแรก อัลฟัครุบิลอะฮซาบ อัลฟัครุบิลอะฮซาบมีความหยิ่งทะนงตนว่าตัวเองเป็นตระกูลที่ดี ตัวเองว่าฉันตระกูลดีฉันตระกูลดีฉันตระกูลฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอิทธิพลเป็นนายกมีความหยิ่งทะนงตนว่าตัวเองเป็นคนที่มีตระกูลดีอันนี้คือพฤติกรรมของพวกยะฮิลียะห์ เขาเรียกว่าตะกับบรทะนงตนนะครับตะกับบรประเภทที่สองที่นบีกลัวในอุมมะของเราในอุมมะของท่านนบีบอกว่าอัตตะนูฟินอันซาบคือการชอบจาบจ้วงกล่าวหาใส่ร้ายนะซับของคนอื่นกล่าวหาคนอื่นว่าอย่างนั้นตระกูลไม่ดีตระกูลฮารัมยาดะห์มั่งตระกูลนั่นตระกูลนี่อันนี้คือสิ่งที่นบีกลัวจะเกิดขึ้นในอุมมะของท่านนบี ประการที่สามที่นบีกลัวอันนิยาฮะบิลอัมวาตการร้องไห้ ในคนตายการร้องไห้ในกรณีคนตายร้องห่มร้องไห้เหมือนยะฮิลียะห์ ยะฮิลียะห์สมัยก่อนก็จะตบตีตบชก ชกอกชกอะไรทั้งหมดเมื่อมีคนตายก็กระโดดโลดเต้นบนกูโบอิสลามห้ามพฤติกรรมแบบนี้อิสลามให้มีความสุขุมเมื่อเราอยู่ในกูโบอิสลามห้ามไม่ให้เราตลกโปกฮาไม่ให้เราเวลาเรา หามาเย็ดนี่ห้ามเราพูดอะไรที่ไร้สาระนี่อิสลามห้ามถึงถึงขนาดนี้นะครับพี่น้องต่อไปประการที่สี่นี่แหละที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดวันนี้นั่นก็คืออัลอิสติสกอบินนูจูมก็คือชอบขอฝนด้วยการเชื่อในดวงดาว เพราะฉะนั้นในอิสลามมีมาตรการหนึ่งเวลาฝนไม่ตกทำยังไงครับพี่น้องและฝนไม่ตกก็ต้องละหมาดขอฝนเราก็เคยละหมาดขอฝนแล้วนะครับนะหลาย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 กรณีหลายเคสที่จุฬาราชมนตรีก็เคยประกาศขอฝนพี่น้องเชื่อไว้เลยนะครับว่าถ้าหมู่บ้านในหมู่บ้านหนึ่งไม่มีฝนตกเชื่อไว้แล้วว่าในหมู่บ้านนั้นแหละมีคนทำมะเซียตมีคนทำบาปเยอะตราบใดที่บ้านเรายังฝนตกยังเชื่อได้เลยว่าเราตราบตราบนั่นแหละยังมีคนดีอยู่ ถ้าฝนตกแปลว่ายังมีคนดีแต่วันไหนปีไหนที่ฝนไม่ตกตลอดปีนั่นคือคนชั่วคนอันธพาลโลกมีเยอะมากกว่าคนดี พี่น้องครับฉะนั้นอยากจะฝากเรื่องคุตบะห์สั้นๆนี่ให้เราคิดว่าสิ่งที่เป็นซุนนะห์นบีเราจะต้องรีบยึดอย่างน้อยก็คือซุนนะห์ในยามฝนตกและให้เราห่างไกลจากความเชื่อต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยญาฮิลียะห์เพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเราเองไม่ให้ถลำตัวในเรื่องความเชื่อของพวกญาฮิลียะห์ดังที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษข้างต้นที่ผมได้เกริ่นนำมาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุสร